ทุกคนคิดว่าโรลส์-รอยซ์จบสิ้นแล้ว หลังจากปลดพนักงานครั้งใหญ่ยกเลิกสัญญาและเงียบหายไปหลายปี วงการการบินก็เลิกจับตามองโบอิ้งและแอร์บัสกำลังยุ่งอยู่กับการแข่งขันเพื่อครองความเป็นใหญ่ในระดับโลก GE กำลังจัดแสดงเครื่องยนต์ที่ทำลายสถิติส่วนโรลส์-รอยซ์ล่ะ เป็นเพียงชื่อจากอดีตแบรนด์เก่าแก่ที่ไม่มีอะไรใหม่เลย หรืออย่างน้อยพวกเขาก็คิดเช่นนั้น เพราะในขณะที่อุตสาหกรรมก้าวไปข้างหน้า โรลส์-รอยซ์กลับเงียบหายไปด้วยเหตุผลบางอย่างเบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท พวกเขากำลังสร้างบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กน้อย หรือภาพร่างแนวคิดแต่เป็นต้นแบบที่ใช้งานได้จริงของเครื่องยนต์เจ็ตที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา พวกเขาเรียกมันว่า UltraFan UltraFan และมันไม่ได้แค่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าเท่านั้น แต่มันก้าวล้ำหน้าอุตสาหกรรมทั้งหมดไปเลย มันใหญ่กว่าเบากว่าฉลาดกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า และที่สำคัญกว่านั้น มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีมันใช้งานได้จริง มันผ่านการทดสอบมาแล้ว ประสบความสำเร็จในขณะที่โบอิ้งกำลังวุ่นวายกับความล่าช้า และแอร์บัสยังคงยึดติดกับเทคโนโลยีเก่า โรลส์-รอยซ์กลับทำการเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆที่อาจพลิกโฉมวงการการบินทั้งหมด เพราะอัลตราแฟนไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ธรรมดา นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมันถูกออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืนได้และสามารถใช้งานร่วมกับระบบไฮโดรเจน และระบบไฮบริดได้ และยังประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารถยนต์รุ่นใดๆที่โรลส์-รอยซ์เคยผลิตมาถึง 25 ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันต่ออย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ด้วยนะครับสงครามเครื่องยนต์ครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก เพราะโรลส์-รอยซ์ไม่ได้แค่สร้างเครื่องยนต์ที่ฉลาดกว่าเท่านั้น แต่พวกเขาสร้างเครื่องยนต์ที่ท้าทายอำนาจเหนือกว่าของเครื่องยนต์รุ่นปัจจุบันอย่าง GE 9X โดยตรง นี่มันสุดยอดไปเลยแรงขับ 134,000 ปอนด์เครื่องยนต์ทำลายสถิติที่สร้างขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับเครื่องบิน Boeing 777X มีแต่กล้ามเนื้อมีแต่พลังแต่ปัญหาคือมันติดอยู่กับอดีต เครื่องยนต์ GE 9X มีขนาดใหญ่หนักและจำกัด การใช้งานเฉพาะกับเครื่องบินประเภทเดียวเท่านั้น โรลส์-รอยซ์มองเห็นจุดนั้น และเลือกใช้วิธีที่แตกต่างออกไปพวกเขาออกแบบเครื่องยนต์ UltraFan โดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นในการใช้งานเป็นหลัก แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่แรงขับที่มากขึ้น พวกเขากลับมุ่งเน้นไปที่การควบคุมที่ดียิ่งขึ้น ระบบเกียร์ที่ช่วยให้พัดลมและกังหันหมุน ด้วยความเร็วที่เหมาะสมที่สุด อัตราส่วนใบพัดมากกว่า 15 ต่อ 1 ซึ่งสูงที่สุด เท่าที่เคยมีมาในอุตสาหกรรมการบินพาณิชย์ แค่นั้นก็ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้มากกว่า 25 เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ Trent XWB แล้ว และแตกต่างจากโมเดลของ GE ที่ออกแบบมาสำหรับเครื่องบินรุ่นเดียวเท่านั้น เครื่องยนต์ UltraFan สามารถปรับขนาดได้แกนกลางเหมือนกันแต่ให้แรงขับหลายระดับ มันสามารถขับเคลื่อนเครื่องบินลำตัวกว้างเครื่องบินลำตัวแคบและเครื่องบินไฮโดรเจนไฟฟ้าในอนาคตได้ทั้งหมด ด้วยแพลตฟอร์มเดียว GE ได้สร้างคำมั่นสัญญาส่วน Rolls-Royce ได้สร้างระบบขึ้นมา ตอนนี้อุตสาหกรรมจึงต้องเผชิญกับทางเลือกจะเน้นแรงขับหรือเน้นอนาคต เพราะถึงแม้เครื่องยนต์ UltraFan อาจจะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่เสียงดังที่สุดในท้องฟ้า แต่ก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่บินได้นานที่สุด และหากคุณสงสัยว่า Rolls-Royce ทำได้อย่างไรคำตอบก็คือความแม่นยำทางวิศวกรรมในทุกระดับ มาเริ่มกันที่พัดลมขนาดมหึมา 440 นิ้วตัวนั้นก่อน มันเป็นพัดลมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยผลิตมาสำหรับเครื่องยนต์เจ็ตเชิงพาณิชย์แต่ขนาดเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มันปฏิวัติวงการ ใบมีดแต่ละใบถูกตีขึ้นรูปจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนเสริมความแข็งแรงด้วยขอบไทเทเนียม นั่นหมายความว่ามันแข็งแกร่ง พอที่จะทนต่อการชนของนกได้แต่ก็เบาพอที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมาก และเมื่อรวมกับอัตราส่วนการใบพัด 15:1 แล้ว อากาศที่ไหลผ่านแกนเครื่องยนต์มากขึ้นทำให้เกิดแรงขับมากขึ้น โดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลงเงียบกว่า สะอาดกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นคือจุดที่ลงตัวที่สุด ที่ผู้ผลิตเครื่องยนต์ทุกรายต่างพยายามไขว่คว้า UltraFan คิดค้นมาก่อนแล้ว แต่เคล็ดลับที่แท้จริงคืออะไร ก็คือเกียร์บล็อกนั่นเอง มันแยกพัดลมออกจากใบพัดทำให้ทั้งสองส่วนหมุน ด้วยความเร็วที่เหมาะสมที่สุด มันเหมือนกับการเพิ่มเกียร์หลายระดับให้กับเครื่องยนต์ทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายในแกนกลางนั้น โรลส์รอยซ์ได้พัฒนาไปอีกขั้นแทนที่จะใช้โลหะผสมแบบดั้งเดิม พวกเขาใช้คอมโพสิตเมทริกเซรามิก วัสดุเหล่านี้สามารถทนต่อความร้อนและแรงดันสูงได้อย่างเหลือเชื่อทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ที่อุณหภูมิสูงขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพเชิงความร้อนและลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องสมมติฐานมันได้รับการทดสอบและยืนยันแล้วกำลังส่งผ่านเกียร์ 64 เมกะวัตต์สถิติโลกตัวเลขจริง ประสิทธิภาพจริง UltraFan ไม่ใช่ต้นแบบมันคือการพิสูจน์แนวคิดที่ใช้งานได้จริง และทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่ามาก เพราะเครื่องยนต์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างโดดเดี่ยว นี่คือผลลัพธ์ของการคิดค้นนวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้งตลอด 4 ทศวรรษ UltraFan ไม่ได้เกิดขึ้นมา โดยไม่มีที่มาที่ไป เครื่องยนต์นี้เป็นผลผลิตจากวิศวกรรมที่มุ่งมั่นตลอด 4 ทศวรรษทุกความก้าวหน้าทุกความล้มเหลวทุกบทเรียนถูกรวบรวมไว้ในเครื่องจักรเครื่องเดียว ย้อนกลับไปในทศวรรษ 1970 โรลส์-รอยซ์ได้พลิกโฉมวงการด้วยเครื่องยนต์ RB 211 ซึ่งเป็นการออกแบบเครื่องยนต์ 3 เพลาที่วางรากฐานสำหรับการเดินทางระยะไกลในยุคปัจจุบัน จากนั้นก็มีเครื่องยนต์ซีรีส์เทรนต์ตามมาได้แก่ 700 900 และ XWB ซึ่งแต่ละรุ่นได้ขับเคลื่อนเครื่องบินรุ่นเรือธงอย่าง A330 A380 และ A350 แต่ละรุ่นต่างผลักดันขีดจำกัดด้านประสิทธิภาพ การทำงานและการปล่อยมลพิษแต่แม้แต่เครื่องยนต์ Trent XWB ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ในปัจจุบันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่โรลส์-รอยซ์รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถปรับปรุงจากอดีตได้เพียงอย่างเดียว พวกเขาต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด UltraFan ไม่ใช่การพัฒนาต่อยอดจากเทรนต์แต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น นี่เป็นครั้งแรกที่โรลส์-รอยซ์นำโครงสร้างแบบเฟืองมาใช้ในเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่ เป็นครั้งแรกที่ผสานวัสดุคอมโพสิตเมทริกเซรามิกในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง และเป็นครั้งแรกที่นำการพิมพ์3มิติขนาดใหญ่มาใช้ในการผลิตชิ้นส่วนโครงสร้าง ช่วยลดน้ำหนัก เพิ่มความทนทาน และลดของเสีย แต่สิ่งที่สาธารณชนมักมองข้ามไปก็คือในขณะที่คนส่วนใหญ่หมกมุ่นอยู่กับแรงขับและขนาดแต่สายการบินกลับหมกมุ่นอยู่กับตัวเลข ต้นทุนการดำเนินงานการบำรุงรักษาการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และบทลงโทษทางกฎหมาย และนี่คือจุดที่ Turbofan พลิกสมการทั้งหมด เครื่องยนต์นี้ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้มากถึง 25 เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ TWB นี่ไม่ใช่แค่คำโฆษณาชวนเชื่อ แต่เป็นการประหยัดเงินได้หลายล้านดอลลาร์ต่อเครื่องบินต่อปี ในช่วงเวลาที่เชื้อเพลิงเครื่องบินกินพื้นที่มากกว่า 30 ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดของสายการบินเครื่องยนต์ Turbofan จึงไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจ แต่ยังคุ้มค่าอย่างยิ่งในด้านการเงินอีกด้วย และไม่ใช่แค่เรื่องเชื้อเพลิงเท่านั้น โครงสร้างแบบ modular ของ Turbofan หมายถึงชิ้นส่วนเฉพาะที่น้อยลง และการบำรุงรักษาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อุณหภูมิ การทำงานที่เย็นกว่าหมายถึงการสึกหรอของชิ้นส่วนน้อยลง ระบบนี้ใช้การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์เพื่อตรวจจับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ช่วยหลีกเลี่ยงความล่าช้าการหยุดบิน และความล้มเหลวที่ไม่คาดคิด และในขณะเดียวกันแรงกดดันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลไม่ได้ขอให้สายการบินลดการปล่อยมลพิษอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังออกข้อบังคับให้ทำเช่นนั้น โครงการ Fit for 55 ของสหภาพยุโรปได้เริ่มลงโทษเที่ยวบิน ที่มีการปล่อยมลพิษสูงแล้ว องค์การการบินพลเรือน ระหว่างประเทศกำลังกำหนดขีดจำกัด ระดับโลกแม้แต่ผู้โดยสารเองก็เลือกเที่ยวบิน โดยพิจารณาจากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เครื่องยนต์เจ็ตแบบเก่าถูกสร้างขึ้นสำหรับยุคสมัยที่กำลังจะหายไปอย่างรวดเร็วแต่ Turbofan ถูกสร้างขึ้นสำหรับอนาคตมันพร้อมใช้งานกับเชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืน 100 ตั้งแต่วันแรก เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงระบบไฮโดรเจนในอนาคต และสร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถพัฒนาและเปลี่ยนไปใช้ระบบไฮบริดไฟฟ้าได้เมื่อถึงเวลา เครื่องยนต์นี้ไม่จำเป็นต้องดัดแปลงเพิ่มเติม เพื่อรองรับอนาคตเพราะมันพร้อมอยู่แล้ว และยังมีเรื่องของเสียงรบกวน ซึ่งเป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นที่คนส่วนใหญ่ลืมไป สนามบินทั่วทั้งยุโรปและเอเชียกำลังเข้มงวดกับการแก้ปัญหาเสียงรบกวน เครื่องบินที่ส่งเสียงดังจะถูกตัดสิทธิ์การขึ้นบิน ถูกปรับหรือถูกห้ามทำการบินในเวลากลางคืนโดยสิ้นเชิง อัตราส่วนใบพัดสูง และสถาปัตยกรรมเกียร์อัจฉริยะของ Turbofan ทำให้มันเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เงียบที่สุดเครื่องหนึ่ง เท่าที่เคยมีการทดสอบมา นั่นหมายความว่าสายการบินสามารถบินได้นานขึ้น ในสถานที่ต่างๆ มากขึ้น โดยมีข้อจำกัดน้อยลง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรายได้ที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเมื่อสายการบินพิจารณา Turbofan พวกเขาจึงไม่ได้เห็นเพียงแค่ความก้าวหน้าทางวิศวกรรมเท่านั้น พวกเขาเห็นถึงค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงที่ลดลงความล่าช้าน้อย ลงภาษีคาร์บอนที่ลดลงความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น และอัตรากำไรที่ดีขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่อุตสาหกรรมกำลังให้ความสนใจในตอนนี้เพราะ Turbofan ไม่ใช่ต้นแบบแห่งอนาคตแต่อย่างใด นี่คือเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่เฉียบคมที่สุดที่สายการบินเคยเห็นมาในรอบหลายทศวรรษ เครื่องยนต์เจ็ตแบบดั้งเดิมผลิตโดยใช้การหล่อการเชื่อมและการกลึง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนช้าและหนัก Rolls-Royce พลิกโฉมวงการชิ้นส่วนสำคัญของ Turbofan รวมถึงใบพัดตัวยึดและโครงสร้างภายใน ถูกพิมพ์ด้วยโลหะผสม และวัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงทำให้สามารถออกแบบการไหลของอากาศที่ซับซ้อนมากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองวัสดุ และได้ชิ้นส่วนที่เบากว่า พร้อมทนความร้อนได้สูงกว่า แม้แต่ใบพัดขนาดใหญ่ถึง 140 นิ้ว ก็ไม่ใช่ใบพัดธรรมดามันทำจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอน ซึ่งเบากว่าไทเทเนียม แต่เสริมความแข็งแรงด้วยขอบด้านหน้าทำจากไทเทเนียมเพื่อความทนทาน การผสมผสานนี้ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของเครื่องยนต์ ในขณะที่เพิ่มความแข็งแรง ซึ่งเป็นข้อดีที่หาได้ยากในการออกแบบด้านอากาศยาน และมาพูดถึงส่วนสำคัญที่สุดภายในเครื่องยนต์กันดีกว่า ในส่วนนี้โรล รอยใช้เซรามิก เมทริกคอมโพสิต CMC ซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถทนต่ออุณหภูมิได้สูงกว่าโลหะผสมมาก นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์สามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเชิงความร้อนและลดการใช้เชื้อเพลิง นอกจากนี้ CMC ยังมีน้ำหนักเบา และทนทานกว่าช่วยลดความล้าเมื่อเวลาผ่านไปและที่สำคัญที่สุดคือชุดเกียร์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสถาปัตยกรรมของอัลตราแฟน ชุดเกียร์นี้ช่วยให้พัดลมหมุนช้าลงในขณะที่ใบพัดหมุนเร็วขึ้น ทำให้แต่ละส่วนทำงานด้วยความเร็วที่เหมาะสมที่สุด สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแต่ยังช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ และเปิดโอกาส ให้สามารถปรับขนาดแบบโมดูลาร์ได้ในเครื่องบินประเภทต่างๆ แต่โรลส์-รอยซ์ไม่ได้คิดค้นนวัตกรรมเฉพาะภายในเครื่องยนต์เท่านั้น พวกเขายังคิดใหม่เกี่ยวกับการผสานรวมเครื่องยนต์เข้ากับเครื่องบิน และเพื่อการนั้นพวกเขาได้สร้างพันธมิตรที่อันตรายขึ้นมา เพราะย้อนกลับไปในปี 2018 โรลส์-รอยซ์ได้เซ็นสัญญากับ Airbus อย่างเงียบๆ โดยมีเป้าหมายคือการทดสอบการบินของเครื่องยนต์อัลตราแฟนในฐานะส่วนหนึ่งของระบบบูรณาการอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่การติดตั้งเครื่องยนต์ลงไปเฉยๆ แต่เป็นสถาปัตยกรรมระบบขับเคลื่อนที่สมบูรณ์แบบเครื่องยนต์เสาแขวนเครื่องยนต์และห้องเครื่องยนต์ทั้งหมดสร้างขึ้น พร้อมกันและปรับให้เหมาะสมที่สุด ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจับมือกันเท่านั้น แต่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินร่วมจากโครงการ Clean Sky 2 ของสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นโครงการวิจัยมูลค่าพันล้านยูโรที่มุ่งเน้นการลดการปล่อยมลพิษจากการบิน Airbus รู้ว่าต้องการอะไร นั่นคือแนวทางสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ ทั้งระยะไกลและระยะสั้นที่สร้างขึ้น โดยคำนึงถึงความยั่งยืนตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่การเพิ่มเติมเข้ามาภายหลัง แล้วโรลส์-รอยซ์ล่ะ พวกเขาต้องการให้เครื่องยนต์ของพวกเขาได้ใช้งานเป็นครั้งแรกบนแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป มันเป็นการจับคู่ที่ลงตัวพวกเขาร่วมกัน สร้างระบบโรงไฟฟ้าแบบบูรณาการที่เหนือกว่าแค่แรงขับเคลื่อน พวกเขากำลังมุ่งเป้าไปที่เรื่องเสียงแรงต้านการประหยัดเชื้อเพลิงแม้กระทั่งเทคนิคการผลิตเช่นเทอร์โมพลาสติกอัตราสูง และการประกอบชิ้นส่วน ด้วยการเชื่อมแบบอัตโนมัติที่สามารถขยายขนาดได้อย่างรวดเร็วและโบอิ้งล่ะ พวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนั้น GE ก็เช่นกัน ในขณะที่โบอิ้งทุ่มสุดตัวกับเครื่องยนต์ GE 9X และความร่วมมือที่ล้าสมัย Airbus และโรลส์-รอยซ์กำลังร่วมกันพัฒนาอนาคตอย่างเงียบๆ และเมื่อพูดถึงความเงียบอัลตราแฟนยังมีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่ง ที่แทบไม่มีใครพูดถึง แต่ทุกสนามบินให้ความสำคัญนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์เจ็ตเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดปัญหาหนึ่งของอุตสาหกรรมการบินมานานหลายทศวรรษ การขึ้นและลงจอดของเครื่องบินก่อให้เกิดข้อร้องเรียนมากที่สุดจากชุมชน ที่อาศัยอยู่ใกล้สนามบินและรัฐบาลก็เริ่มตอบสนอง ไม่ใช่แค่ด้วยการปรับเงินเรื่องเสียงดังแต่รวมถึงการจำกัด เวลาบิน การห้ามบินและการห้ามปฏิบัติการต่างๆอัลตราแฟนถูกสร้างขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นจริงนี้ ด้วยอัตราส่วนใบพัดที่สูงมากพัดลม จึงสามารถเคลื่อนย้ายอากาศได้มากขึ้นที่ความเร็วต่ำลง ซึ่งส่งผลให้เกิดเสียงรบกวนน้อยลง และการออกแบบเกียร์บ็อกซ์ยังช่วยลดความเร็วของพัดลมลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการขึ้นและลงจอด ซึ่งเป็นช่วงที่เสียงดังที่สุดของการบินผลลัพธ์ที่ได้คือระดับเสียงลดลงอย่างมาก โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพสำหรับสายการบินแล้วนี่หมายถึงปัญหาด้านกฎระเบียบที่ลดลง พวกเขาสามารถทำการบินในสนามบินที่อ่อนไหวต่อเสียงรบกวน บินในเวลากลางคืนและขอใช้ช่องทางการบินเพิ่มเติม ที่เครื่องบินที่มีเสียงดังกว่า ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายของผู้โดยสารเท่านั้น มันเกี่ยวกับความสะดวกในการเข้าถึงความยืดหยุ่น และรายได้และสำหรับหน่วยงานสนามบิน เครื่องยนต์ที่เงียบกว่าจะทำให้แผนการขยายสนามบิน ได้รับการอนุมัติง่ายขึ้น เพราะเครื่องบินที่ติดตั้งเครื่องยนต์ UltraFan นั้น ตรงตามมาตรฐานด้านเสียงที่เข้มงวดกว่า ซึ่งเครื่องยนต์แบบเก่าไม่สามารถทำได้มันเป็นข้อได้เปรียบที่มองไม่เห็นแต่เป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ เพราะเมื่อหลายประเทศเริ่มมองว่าเสียงรบกวน จากสนามบินเป็นมลพิษเครื่องยนต์ที่เงียบที่สุดก็จะมีผลกระทบต่อธุรกิจมากที่สุด ดังนั้นตอนนี้คุณมีเครื่องยนต์เจ็ตที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง และมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังเบาปรับเปลี่ยนได้พร้อมสำหรับอนาคตและเงียบอีกด้วยแล้วโบอิ้งจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน อยู่ในจุดที่อันตราย เพราะในขณะที่ Airbus และ Rolls-Royce ค่อยๆ เคลื่อนตัวไปสู่การบูรณาการอย่างเต็มรูปแบบโบอิ้งกลับยังคงผูกติดอยู่กับ GE และสถาปัตยกรรมเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม ที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อกำลังดิบไม่ใช่ความยืดหยุ่น ในอนาคตเครื่องยนต์ GE 9X นั้นทรงพลังอย่างปฏิเสธ ไม่ได้แต่ก็มีขนาดใหญ่มาก ผูกติดกับแพลตฟอร์ม 777X อย่างแน่นหนา และถูกสร้างขึ้นโดยเน้นเฉพาะด้านที่แคบกว่า และนี่คือปัญหาโครงการ 777X ประสบปัญหาความล่าช้ามา โดยตลอดล่าช้ากว่ากำหนดหลายปีการรับรองถูกเลื่อนออกไปคำสั่งซื้อลดลง ในขณะเดียวกันพัดลม UltraFan ไม่ได้ใช้แค่กับเครื่องบินลำเดียวเท่านั้นแต่ยังเป็นแบบ modular นี่คือส่วนที่หลายคนไม่เข้าใจแต่เป็นจุดเด่น ที่แท้จริงพัดลม UltraFan ถูกสร้างขึ้นมาให้สามารถปรับขนาดได้ โครงสร้างหลักเหมือนกันแต่มีแรงขับหลายระดับสามารถปรับแต่งได้สำหรับเครื่องบินลำตัวแคบ เครื่องบินลำตัวกว้างสำหรับบินระยะไกล และแม้แต่ระบบขับเคลื่อนไฮบริดไฟฟ้าหรือไฮโดรเจนในอนาคต ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์เดียวแต่เป็นระบบนิเวศทั้งหมด และการออกแบบแบบ modular นั้นเปิดประตูสู่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเกมอย่างสิ้นเชิงนั่นคือการรวมฝูงบินเข้าด้วยกัน สายการบินไม่ชอบจัดการเครื่องยนต์หลายประเภทชิ้นส่วนต่างกันลูกเรือต่างกันตารางการบำรุงรักษาต่างกันมันสิ้นเปลือง และไม่มีประสิทธิภาพ ความสามารถในการปรับตัวของ UltraFan ทำให้สามารถใช้โซลูชันเดียว ได้กับเครื่องบินหลายรุ่นนั่นหมายถึงต้นทุนการฝึกอบรมที่ต่ำลงโลจิสติกที่ง่ายขึ้น และสัญญาบริการที่คล่องตัวซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งผลให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาลในระยะยาว และในขณะที่ GE ยังคงพึ่งพาเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เฉพาะสำหรับเครื่องบินแต่ละรุ่น แต่ Rolls-Royce ก็มีสิ่งที่สามารถใช้งานได้กับเครื่องบินหลากหลายรุ่นแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการขายเครื่องยนต์อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของการสร้างความผูกพันกับระบบนิเวศของสายการบินและด้วยการที่ Airbus ได้ผนวก UltraFan เข้าไว้ในแผนงานในอนาคตแล้วก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเครื่องบินรุ่นต่อไปจะไม่ถูกออกแบบ โดยคำนึงถึงเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว แต่เครื่องยนต์จะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับตัวเครื่องบินตั้งแต่แรกเริ่ม นั่นคือความสอดคล้องที่โบอิ้งยังไม่มีในปัจจุบัน และช่องว่างนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เครื่องบินรุ่นเดียว แต่ยังเปลี่ยนแปลงส่วนแบ่งการตลาดโลกด้วย เพราะอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเป็นสายการบินที่มองไปข้างหน้า 5 10 หรือ 20 ปีคุณจะเห็นต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น เป้าหมายการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้นกฎระเบียบใหม่ เกี่ยวกับเสียงรบกวน และเครื่องบินที่ต้องใช้งานนานกว่าที่เคยเป็นมา ทีนี้ลองถามตัวเองดูคุณจะเลือกเดิมพันกับ engine ที่สร้างขึ้นสำหรับแพลตฟอร์มสุดท้าย หรือ engine ที่สร้างขึ้น เพื่อพัฒนาไปพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นคือพลังอันเงียบงันของ UltraFan มันไม่ใช่แค่ engine แต่มันคือการลงทุนในหลายแพลตฟอร์ม และนั่นก็พาเรามาสู่ประเด็นสุดท้าย นี่ไม่ใช่แค่การสร้างกังหันที่ดีกว่าเดิม แต่เป็นการสร้างอำนาจต่อรองโรลส์รอยซ์จึงได้ครอบครองกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความยืดหยุ่นสำหรับสายการบิน ประสิทธิภาพสำหรับผู้โดยสาร และความยั่งยืนสำหรับหน่วยงานกำกับดูแล และพวกเขาทำได้สำเร็จในช่วงเวลาที่ทุกส่วนของอุตสาหกรรมการบินกำลังได้รับการประเมินใหม่ทั้งหมด เศรษฐกิจหลังการระบาดใหญ่แรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อม และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี พัดลมอัลตราแฟนไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ แต่ยังพลิกโฉมวงการอย่างสิ้นเชิงเปลี่ยนประสิทธิภาพ การใช้พลังงานให้กลายเป็นส่วนแบ่งทางการตลาด มันเปลี่ยนความยั่งยืนให้กลายเป็นความได้เปรียบในการแข่งขัน มันเปลี่ยนการออกแบบเครื่องยนต์ให้กลายเป็นกลยุทธ์ของสายการบิน และที่สำคัญที่สุดคือมันบังคับให้ทุกคนต้องตามให้ทัน GE จะต้องตอบสนองโบอิ้งจะต้องคิดใหม่ ระบบนิเวศของเครื่องยนต์ทั้งหมด จะต้องเคลื่อนไหวเร็วขึ้นฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะอัลตราแฟนไม่ได้มาเพื่อแข่งขันเท่านั้นแต่มาเพื่อเปลี่ยนกฎเกณฑ์ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินใครพูดว่า Rolls-Royce เป็นแค่แบรนด์เก่าแก่คุณจะได้รู้ความจริง พวกเขาไม่ได้แค่เอาตัวรอดแต่พวกเขาอาจสร้างอนาคตของการบินขึ้นมาด้วยซ้ำ